สวัสดีครับ 7 วิธีเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ หลายคนยอมทำงานหนักเพื่อแลกกับเงิน แต่ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหน รายได้กลับสวนทางไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ เพราะอะไร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่งคั่ง และคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน ทุกคนเลยนะครับบอกว่า ก่อนที่เราจะสามารถมีเงินตามจำนวนที่ต้องการได้นั้น เราจะต้องคิดและเชื่อว่าเราจะได้รับเงินจำนวนนั้นจริงๆเสียก่อน เพราะความคิดจะทำให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกจะทำให้เกิดการกระทำ และการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ในที่สุด ดังนั้นก่อนที่เราจะสามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาหาเราได้ เราจึงต้องสร้างความรู้สึกมั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในสภาวะของจิตใจก่อน โดยใช้ขั้นตอนและวิธีการดังต่อไปนี้ 7 วิธีเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ข้อที่ 1 ครับ ทำความคุ้นเคยกับเงิน บอกให้ตัวเองรู้ว่า รู้สึกยังไงเมื่อเห็นเงินในบัญชี หรือเงินในกระเป๋า ผิดหวัง อายหรือรู้สึกไม่ดี แล้วพยายามปรับความรู้สึกให้ตัวเองคุ้นเคยกับจำนวนเงินที่มีอยู่ โดยไม่รู้สึกเขินหรือต้องอายกับจำนวนที่มีมากหรือน้อย เพราะถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับจำนวนเงินที่มีน้อย มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกขาดแคลน และความกลัวเกี่ยวกับเงินมากขึ้น จงคิดว่าเงินก็คือเงิน เราไม่จำเป็นต้องอายเกี่ยวกับจำนวนของมัน ถ้าเราสามารถยอมรับเงินโดยที่มีความรู้สึกดีกับมัน ไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าใดก็ตาม เราจะมีความสุขมากขึ้น ภูมิใจมากขึ้น และรักเงินมากขึ้น เมื่อคุณรักเงินของคุณ เงินก็จะรักคุณและเติบโตมากขึ้นเช่นกัน ข้อที่2ครับ สังเกตว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเป็นคนรวย ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทัศนคติของคุณเกี่ยวกับคนรวยเป็นอย่างไร เช่น คนรวยเป็นคนไม่ดี คนรวยต้องมีโชค คนรวยต้องเอาเปรียบคนอื่น ฉันไม่สามารถรวยได้เพราะฉันไม่เก่งพอ ความรู้สึกของคุณที่มีกับคนรวยในตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดจำนวนเงินที่คุณจะมีหรือไม่มีในอนาคต เพราะถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับความรวย มันจะเป็นตัวกำหนดให้คุณคิดว่าความรวยมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ ความคิดด้านลบจะแยกคุณให้ออกจากสิ่งที่คุณต้องการ เพราะความคิดและความเชื่อจะทำให้กลายเป็นความจริง ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถมีเงินเยอะได้ และจะต้องยากจนไปตลอด สมองจะสั่งการให้คุณทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับการเป็นคนรวยในอนาคต จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะรวยหรือไม่รวย 3. หาสิ่งที่คุณกลัวเกี่ยวกับเงิน แล้วกำจัดมันทิ้ง คุณสามารถกลัวและเป็นกังวลเกี่ยวกับเงินได้ แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับมัน ถ้าหากมีความกลัวเกิดขึ้น ให้คุณลองนึกถึงเรื่องเหล่านี้ดู มันอาจจะช่วยคุณกำจัดความกลัวออกไปได้ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ครอบครัวคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีเงิน เป้าหมายของคุณคืออะไร จำนวนเงินเท่าไหร่ที่คุณต้องการ ใช้คำถามเหล่านี้เป็นแรงผลักดันเพื่อหยุดความกลัวไม่ให้มันเกิดขึ้น เมื่อคุณไม่มีความกลัว คุณก็สามารถคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินได้มากขึ้น ข้อที่ 4 ครับ เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงิน หากคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังขาดแคลนเงิน หรือคุณไม่สามารถหาเงินจำนวนมากได้ จงหยุดความคิดนั้นซะ เพราะคุณสามารถเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการเงินของคุณได้ คุณสามารถมีเงินจำนวนมากได้ มั่งคั่งและร่ำรวยได้ การใส่ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเงินลงไปในสมองตั้งแต่ต้น จะช่วยให้คุณสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้ และที่สำคัญนะครับ มันสามารถดึงดูดเงินให้เข้ากระเป๋าของคุณได้มากขึ้น 5. ใช้เงินให้คุ้มค่า การประหยัดเงินไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร แต่ไม่มีใครร่ำรวยได้ด้วยการประหยัดอย่างเดียว การใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าจึงต่างจากการประหยัดเงิน การใช้เงินอย่างคุ้มค่าคือการใช้เงินเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดกับจำนวนเงินที่คุณจ่ายไป คุณอาจจะใช้เงินจำนวนมากไปกับสิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้กับคุณได้อย่างมหาศาล และทำให้เงินของคุณงอกเงยได้ หากคุณต้องการจะประหยัดเงินไปด้วย ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ในความประหยัดนั่นต้องไม่เกิดความกลัวหรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน ข้อที่ 6 ครับ เพิ่มมูลค่าไม่ใช่เพิ่มเวลา คำกล่าวที่ว่าขยันผิดที่10ปีก็ไม่รวย คงจะเป็นความหมายที่ดูใกล้เคียงกับขั้นตอนนี้ จงเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเอง มากกว่าจะไปเพิ่มเวลาในการทำงานให้มากขึ้น เพราะรายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ตัวอย่างที่พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้มากขึ้น ก็คือรายได้ของกรรมกรที่ทำงานก่อสร้างหรือแบกหามต่างๆ กับวิศวกรหรือผู้บริหารระดับสูงจึงต่างกันมาก ทั้งๆที่คนทั้งสองกลุ่มนี้มีเวลาทำงานที่เท่ากัน หรือคนกลุ่มหลังอาจจะทำงานน้อยกว่าด้วยซ้ำไป นั่นคือความรู้ความสามารถ ที่เป็นมูลค่าเพิ่มของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกัน คุณค่าจึงเป็นตัวกำหนดรายได้นั่นเอง ยิ่งคุณเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถดึงดูดรายได้ของคุณได้มากขึ้นเท่านั้น 7. อย่าปฏิเสธเงิน เมื่อมีคนเสนอผลประโยชน์หรือเงินให้กับคุณตามความสามารถที่คุณมี จงอย่าปฏิเสธหรือเลี่ยงที่จะไม่รับเงิน เพราะถ้าคุณทำแบบนั้นจะเหมือนเป็นการผลักไสไล่ส่งเงินให้ออกไปจากคุณ มีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ต้องการรับเงิน เมื่อมีผู้อื่นเสนอให้ เพราะว่าพื้นเพของเขาอาจจะมาจากความคิดที่เคยขาดแคลนเงินมาก่อน ความคิดที่ว่าการเป็นผู้ให้ย่อมสุขใจมากกว่านั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณก็ต้องมีความยินดีที่จะเป็นผู้รับอย่างเต็มใจด้วย เพราะถ้าคุณปฏิเสธเงินบ่อยๆ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เกลียดเงิน แล้วสุดท้าย เงินก็ออกห่างไปจากคุณเรื่อยๆ จงฝึกความรู้สึกในการเห็นคุณค่าของตัวเองที่เท่าเทียมกับจำนวนเงินที่ได้รับ และคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้อย่างไม่สิ้นสุด กระบวนการคิดและทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเงิน มีผลต่อความมั่งคั่งร่ำรวยของแต่ละบุคคลได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตามแรงดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดกัน ถ้าคุณรักเงินของคุณ เงินก็จะรักคุณเช่นกัน ทั้ง 7 ขั้นตอนที่กล่าวมานั้น เป็นเพียงการปรับวิธีการคิดให้เรามีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเสียก่อน เพื่อเป็นการปูพื้นฐานไปสู่วิธีการสร้างเงินของแต่ละคน ซึ่งอาจแตกต่างกันออกไปตามความถนัดของแต่ละคน หวังว่าคุณที่ฟังคลิปนี้แล้วจะมีเงินเพิ่มพูนมากขึ้นในบัญชีนะครับ